มีความก้าวหน้าในการทำงาน จริงๆแล้วผมเชื่อมั่นในศักยภาพของพวกเราทุกคน ในวันนี้กิจกรรมที่เราทำเนี่ยมันก็เป็นกิจกรรมหนึ่ง ที่มันเปลี่ยนแปลงไป ตอนที่ผมทำวิทยาฐานะ นะครับ มันก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆเนาะตั้งแต่เราเป็น คุณครูครูหนึ่งครูสองมาเป็นอาจารย์หนึ่งอาจารย์สองเสร็จแล้วก็ปรับมาเรื่อยเปื่อยมาจนมาถึงเป็น คุณครูคศหนึ่งคศสองคศสาม ก็ปรับเปลี่ยนมาไปตามยุคตามสมัยดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเลื่อนวิทยาฐานะเนี่ย มันก็เป็นไปตามยุคตามสมัย ดังนั้นเนี่ยผมผมฝากคุณครูทุกท่านเขาของของพวกเราเนี่ยโชคดีอย่างหนึ่งนะที่เป็นครูเนี่ย เพราะหนึ่งเนี่ย เขาให้เราทำเอานะ สังเกตไหม เขาให้เราทำเอาแต่วิทยาฐานะของ ของหน่วยงานอื่นเนี่ย เขาจะแข่งขันกันน้อยมากเลยโดยเฉพาะ ผมอยู่ คนข้างกายผมเนี่ยเขาเขาเป็นพยาบาลเนี่ยเขาเผื่อจะเขาได้เขาได้ยากมากเลยเวลาทะเลาะกันผมก็จะพูดเยาะเย้ยเขา เพราะอะไรพวกเราได้ง่ายนะได้ง่ายอย่างเช่น สามพันห้าร้อย อย่างเงี้ยเผื่อเขาจะได้ ทั้งตึกทั้งโรงพยาบาลใหญ่ๆของอำเภอเนี่ย ได้ชำนาญการพิเศษหรือชำนาญการพิเศษแค่คนเดียวนะของเขา ของเราโรงเรียนเล็กขนาดนี้มีทั้งสามคนแล้วใช่ไหมตอนนี้หรือสองคน
แล้วตายให้เห็นรูปตัวเองด้วยเด้อ
สองคนเนาะสามคน
สี่
สี่คนแล้วเห็นไหม ดังนั้นเนี่ยผมว่าพวกเรานี่โชคดีมากเลย ที่ที่จะ พัฒนางานตัวเองอย่างเช่นของเดี๋ยวผมขออนุญาตนะคุณครูสองท่านเนี่ย เหลืออายุราชการอีกปีผมขอโทษด้วยนะ ของท่าน
สี่ปีค่ะ
เท่าไหร่นะ
สี่ปีค่ะ
สี่ปีเนาะ
แปดปี
แปดปีหุ่นเห็นไหม แปดปีบางคนเหลืออีกเมื่อวานนี้ผมถามว่าน้องคนหนึ่งเขาเหลืออีกอายุราชการเหลืออีกยี่สิบปี ได้คศสามแล้วเหลืออีกยี่สิบปีอีกยี่สิบปีเราจะทำอะไรล่ะนั่งเฉยๆหรือตา อ่ะนั่งเฉยๆมันก็ไม่ได้เผื่อพัฒนาตัวเองเผื่อได้อย่างอย่างเช่นได้ อ่าลูกสาวผมมันชอบพูดให้ผมนะมันบอกว่าท่านชอชออย่างนี้คือได้วิทยาฐานะเชี่ยวชาญนะนะมันก็เยาะเย้ยเรานะมันว่าชอชอมันก็พูดอย่างเงี้ย เผื่อจะได้นะเผื่อจะได้มาผมก็สู้มาเหมือนกันแต่พอได้แล้วมันก็ทำให้เราเพราะอะไรผมคิดว่าเขาให้เราทำเอา อย่างเช่นผอ.เขตที่ท่านจะมาพบพวกเราเนี่ยไอ้พวกนี้เขาให้ มีวิทยาฐานะ ให้มีนะพวกนี้ให้มีพอไปนั่งตำแหน่งปุ๊บผอ.เขตปุ๊บนี่เขาจะต้องมีวิทยาฐานะเชี่ยวชาญทันทีเลย แต่พอมีปุ๊บก็ต้องทำเอาเหมือนกัน นะแต่อย่างรองเนี่ยอย่างรองก็ต้องเลื่อนเพื่อขอมีเลื่อนวิทยาฐานะ มันจะใช้คำอยู่สองคำที่แตกต่างกัน ดังนั้นมันดีตรงที่เป็นครูพวกเราเนี่ยของของวิทยามันติดตัวเราแล้ว มันได้แล้วปุ๊บมันติดตัวไปเลยติดไปเลยไม่ใครก็ไม่สามารถที่จะบอกว่าไปเป็นรองแล้ว เชี่ยวชาญไม่ได้นะได้แค่ชำนาญการพิเศษมันก็ติดตัวผมมาเลยตลอดเลยอย่างเงี้ยมันก็ดีอย่างหนึ่งดังนั้นผมจึงฝากพวกเราว่าการทำงานบางครั้งเราต้องเหนื่อยนะ ไม่ใช่ว่ามันได้ง่ายๆผมก็ทำอยู่ ที่เล่าเมื่อวานเมื่อวานเนาะเรื่องเรื่องเนี่ยผมผมทำอยู่ประมาณเก้าปี เก้าปีนี้คือทุกอย่างเราก็ทุ่มเทตลอดเลย เนี่ยเราสามารถไปประยุกต์ใช้ได้ทำได้ในโรงเรียน เมื่อวานนี้ก็บอกว่า อ่ามันจะมีอยู่ของ ว พี เอ ใหม่ที่ทำผลงานมันจะมีอยู่สี่อย่างเนาะที่เราจะต้องเรียนรู้เนี่ย หนึ่งเรื่องแรกก็คือเรื่อง แรงบันดาลใจที่เราอยากจะทำเรื่องนี้คือเฮ็ดจังไดบอกง่ายๆภาษาบ้านเฮาว่าเด็กน้อยปสามมันยังสิอ่านหนังสือออกเบิดทุกคนเขาเฮ็ดจังไดเป็นแรงบันดาลใจ นะเสร็จแล้วขั้นตอนที่สอง ทำแผน หาแนวทางให้มันเฮ็ดให้มันอ่านออกเขียนได้บอกแบบภาษาบ้านเฮา สาม ถ่ายคลิปวิดีโอนี่แหละนี่แหละที่กำลังทำนี่แหละ เนี่ยสามแล้ว สี่แล้วผลมันส่งแต่ต่อเด็กอย่างไร จำเอาสี่อย่างนี้อย่าไปคิดยากเพราะคิดยากมันก็ยากนะแต่ถ้าเราทำแค่สี่อย่างเนี่ยผมไปอ่านหนังสือว่าผมก็เลยว่าเอ้ยทำอะไรมันจะทำง่ายๆได้เราจะมีพลังในการทำงานได้ เหมือนผมบอกเนี่ยคุณครูต้องทำกับเด็ก นะเด็กในห้องเรียนเราเนี่ยเราทำให้เขาอ่านหนังสือออกไหมเขียนได้ไหมคิดเลขเป็นไหม เสร็จแล้วเราก็มาต่อถ้าเป็นผู้บริหารเนี่ย มันจะเป็นทำกับคุณครูทำกับเด็กทำกับชุมชน มันจะเป็นสเต็ปของมันอยู่เลยดังนั้นครูเราอยู่ได้เปรียบห้องสี่เหลี่ยมแค่นี้เองคุณทำให้มันดีคุณทำให้เขา นะ อ่านออกเขียนได้สามารถที่จะถ่ายทอดได้ ผมก็ยังเสียดายอยู่ ว่าเจ้าของจะทำ ต่อไหมหรือไม่ต่อผมก็บอกผมพอแล้วแค่นี้ผมเหนื่อย เพราะถ้าอยู่โรงเรียนเดิม มันก็ทำไม่ได้เนื่องจากว่าศักยภาพโรงเรียนร้อย ร้อยแปดสิบกว่าคนเด็กนักเรียนที่ผมอยู่แล้วผมทำเชี่ยวชาญได้ นะก็ได้ตั้งแต่ปี ปีห้าสิบเก้า ก็จะเกษียณก็ประมาณปีหกแปด ก็จะได้กินอยู่ เก้าปีเนาะ นะ มันก็มันก็ภูมิใจมันก็สิ่งที่เราทำได้มันก็จะเป็นพลังให้พวกเราดังนั้นผมผมคิดว่าพวกเราทำได้ เหมือนเมื่อวานนี้เล่าให้ฟังว่าอย่างเช่นเออ น้องคนนี้นะยกยกตัวอย่างเนาะไอ้น้องอะไร
คันชิตเราหล่อ
เออ ที่เห็นจบเกษตรมาใช่ไหมเออผมก็จบเกษตรเนี่ย พวกนี้มันมีอะไรแปลกๆมันจะมีสิ่งแปลกๆมา อ่ะมันก็จะเป็นได้เพราะอะไรเพราะว่าเผื่อน้องก็ทำได้
ค่ะ
ได้เชี่ยวชาญ นะครับมันจะติดตัวไปเสร็จแล้วมันเป็นทางลัดนะอยากไปสอบเป็นผอ.เขตนี่ได้เลยนะเป็นเราต้องหนึ่งสเต็ปเราได้เป็น ครูคศ สี่แล้วเนาะ เราก็ไปสอบเป็นผอ.โรงเรียนก่อน ไปเป็นผอ.โรงเรียนสองปี เป็นผอ.โรงเรียนสองปีสิทธิ์สอบรองเขตเราไม่สอบรองเขตเราไปสอบผอ.เขตเลย นะ เป็นได้สองปีเป็นได้สักสามปีนี่มีสิทธิ์สอบผอ.เขตได้ เห็นไหมความก้าวหน้าเพราะว่าวิทยาฐานะมันติดตัวเราไป นะครับนี่ก็ไม่ได้คุยนะอยู่เขตสุรินทร์เขตหนึ่งมีผมคนเดียวนะเขตสองที่ได้ชอชอ แม้กระทั่งผอ.เขตที่จะมายังไม่ได้นะรอนั่นนะรอรอก็จะอนุมัติ เนี่ยมันติดตัวเรามาอย่างนี้ผมจึงฝากว่าเราต้องมีพลังที่จะทำ นะเวลาที่จะทำผลงานแบบนี้ห้าคำนี้อย่าพูดนะ ห้าคำนี้ห้ามใช้หนึ่งยาก โอ้ยมันยากกว่าบ่เฮ็ดดอก ไปเฮ็ดมาได้สามสี่ปีโอ้ยมันยาก สมองเราปิดทันทีนะ ไม่อยากทำต่อแล้วสองทำไม่ได้ ทำไม่ได้นี่อย่าพูดอีกโอ้ยสมบ่เฮ็ดดอกเฮ็ดบ่ได้ มันปิดแล้วทำไมเขาทำได้เขาก็เหมือนกันกับท่าน แล้วคำที่สามเบื่อ บ่เฮ็ดดอกกูเบื่อ เห็นไหมทำไปได้สักหน่อยนึงเบื่อเบื่อได้แต่เราต้องทำต่อ เสร็จแล้วคำต่อมาก็คือคำที่สี่ก็คือ คำว่าอะไร ขี้เกียจ บ่เอาแล้วเขาบ่เอาแล้วเบื่อ อย่าใช้คำพวกนี้สี่ห้าคำนี้ห้ามใช้เด็ดขาดถ้าใช้เมื่อไหร่คุณจะจบทันทีเลยเพราะอะไรเพราะผมทำเนี่ยผมรู้ว่าผมทำเนี่ยอยู่โรงเรียนเนี่ยอยู่โรงเรียนผมทำอยู่เก้าปีนะผมทำทำแบบไหนก่อนผมเล่าฟัง แล้วเราไปคิดเอาเองนะครับผมไปโรงเรียนย้ายไปเข้าไปโรงเรียนแรกเลยโรงเรียนบ้าน ขนาดชื่อโรงเรียนมันก็แปลกเพื่อนแล้วคนที่จะได้เห็นไหมโรงเรียนบ้านผือมี เห็นไหมชื่อโรงเรียนมันก็แปลกอยู่แล้วไปทำอยู่โรงเรียนนั้นเก้าปีนะครับเก้าปีแล้วเริ่มจากที่หนึ่งผมเข้าไปแล้วเด็กป หนึ่งป สองป สามนี่ รู้สึกว่าเขายังอ่านหนังสือไม่ไม่ดีแล้วก็เราจะพัฒนาเขาอย่างไรเพราะโรงเรียนนั้นก่อนที่ผมจะเข้าไปเด็กเตะฟุตบอลอยู่ทั้งวันเลย ไม่รู้ครูไปไหนครูโยนฟุตบอลให้ลูกหนึ่งก็เตะเลยนะที่เป็นโรงเรียนขยายโอกาสเราก็ค่อยพัฒนาเขาเราจะทำยังไงไปมองเห็นปุ๊บเราก็เรียกคุณครู มาคุยกันว่าเอาละผมจะเน้นตรงนี้นะผมไปผมเน้นปหนึ่งปสองปสามอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นของ ของนโยบายของสปสเราอยู่แล้วใช่ไหมพื้นฐานอยู่แล้วเด็กต้องอ่านออกเขียนได้เสร็จแล้วเราก็มาพัฒนาคุยกันหนึ่งคุณครูเราต่อไปนี้ทำยังไง เรียกผู้ปกครองมาด้วยลูกหลานเจ้าอ่านหนังสือไม่ออกอยากให้มันอ่านออกไหมอยากให้มันเขียนได้ไหมเราก็คุยกันมาประชุม เสร็จแล้วผมก็ให้นโยบายครูปหนึ่งปสองปสามเลยลูกอ่ะต่อไปนี้ให้การบ้านเด็กทุกวันนะ ให้มันอ่านก่อนเรื่องการอ่านเนี้ย ให้เขียน ให้ตามความสามารถของเขาไอ้คนที่มันเก่งๆก็ให้มันเยอะคนที่ไม่เก่งก็ให้มันสักสามบรรทัดสองบรรทัดเขียนให้มันคัดด้วยคัด เสร็จแล้วประชุมผู้ปกครองว่าให้เขาอ่านให้ผู้ปกครองเซ็นอ่าผู้ปกครองฟังที่บ้านเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองเซ็นรับทราบด้วย เซ็นรับทราบตอนเช้ามาอ่านหนังสือกับผอ.โรงเรียน ผมทำอยู่อย่างนี้ประมาณสักเก้าปี ก็เริ่มเห็นผล แต่ คนที่เหนื่อยก็คือเราต้องเหนื่อยนะ ผมไปโรงเรียนตั้งแต่เจ็ดโมง เจ็ดโมงเนี่ยผมถึงโรงเรียนแล้วนะ แม่บ้านผมต้องบอกว่ามันไปอะไรกันนักกันหนาไปโรงเรียนตั้งแต่เจ็ดโมงเขาก็เกิดการสงสัยเขาก็ตามไปดูนะ ผมไปแต่เช้าประมาณเจ็ดโมงก็ผมจะถึงแล้วเจ็ดโมงครึ่ง อ่าเจ็ดโมงถึงเจ็ดโมงครึ่งผมจะให้เด็กมาอ่านหนังสือกับผมผมจะนั่งในห้อง ปัญหามันเกิดขึ้น ไปวันแรกมีเด็กไปอ่านอยู่สามคนจากเด็กสามสิบกว่าคน นะเราคิดแล้วปัญหามันเกิดเพราะอะไรหนึ่งเราต้องหาสาเหตุแล้วหนึ่ง มันไม่มามันขี้เกียจเพราะว่ามันเล่นเกินไปมันอะไรเกินไปเสร็จแล้วเราก็ต้องมีเทคนิค นะครูเราต้องเก่งกว่ามันเด็กนักเรียน ผมก็เลยขี่รถไปแมคโครโลตัสนะ ไปซื้อขนมมันห่อใหญ่ๆมันถูกใช่ไหมเราก็ไปซื้อมา เราก็มาซื้อมาวันต่อมามาอ่านอีกเราก็เลิกมันก็ยังสามคนอยู่นะ คนที่มาอ่านสามคนนั้นเราแจกขนมให้มันไปอ่าให้ไปคนนี้อันนี้นี้สามคน เชื่อไหม มันออกไปมันไปคุยคุยทับกันนี่ว้ายกูกินขนมก็พออพอเอาขนมให้กินเสียในเบื้องพ่อมกินในเบื้องพ่อม แล้วเขาเกิดนะเอ้ยเขาเคยได้กินเขา เชื่อไหมวันต่อมาเต็มห้อง จะเขียนมองอันนั้นจะอ่านบ่ได้ละมามาเราต้องให้เขาก่อนเราก็สร้างแรงให้เขาก่อนเอามานะลูกนะมานะใครจะมาก็มา วันต่อมาอีกมันมันมาเยอะเราก็มันร้อนเราก็เปิดแอร์พอเปิดแอร์ไอ้บางคนมันมามันชินมันนอนในห้องผอเลยนอนเราเขามีความสุขแล้วนะเริ่มหนึ่งเริ่มมีความสุข สองเราสามารถรู้เด็กว่าเด็กคนนี้อยู่ปสามคนนี้ปสองอ่านหนังสือออกหรือไม่ เสร็จแล้วเราสามารถนิเทศครูได้ พอโรงเรียนนิเทศเอ้า บักกอเด้ออ่านหนังสือบอกควบกำมันยังบ่ได้อยู่สระมันยังผสมบ่ได้เริ่มคิดเริ่มวางแผนแล้วทีนี้ นะเสร็จแล้วผู้ปกครองเขาบอกโอ้ยบ้านข่อยลูกข่อยก็อ่านหนังสือเจ็บเจ็บเจ็บอยู่บ้านนี่ข้างๆกันเป็นอย่างคือบ่มีการบ้านบ่ ครูเริ่มนะผู้ปกครองเขาเขวกมาเลยนะ มาหาพอจอนสินมาเลย ลูกข่อยอยู่ปสี่ปห้ามันบ่มีการบ้านนี่คือบ่พอมันเป็นจังไดวะซั่น เนี่ยเริ่มเริ่มมันจะเริ่มเป็นระบบระบบค่อยๆเข้ามาเองแต่ เราต้องทำอย่างต่อเนื่องอย่าทิ้ง บ่แม่นว่าเฮ็ดสามมื้อแล้วทิ้ง ผมเนี่ยจะเข้าเขตผมต้องไปโรงเรียนก่อน จน หมู่บ้านซื่นว่าผมโทรไปคุยกับธุรการธุรการมันยังอันผอ.สิมาโรงเรียนมื้อไหนค่ะเด็กน้อยมันยังถามหาผอ.อยู่เบิด คือเขาเขาติดแล้วเขาเริ่มติด แต่หลังจากนั้นผมไปไปบรรจุอยู่ที่สระแก้ว อรัญญประเทศ เด็กมันติดแล้วโทรหา ธุรการเด็กมันอยู่เต็มหัวหน้าห้องนี้อยู่นี่ค่ะว่าจะเฮ็ดจังไดว่าซั่น โอ้ยตัวก็สิยากป้ายชื่อห้องอยู่หั่นตัวก็เอาป้ายชื่อไปตั้งไว้แล้วให้มันอ่านกับพวกตัวเส้นนี่มันตีแล้วว่าต้องหาเทคนิคกันตัวเฮ้ยว่าซั่นมันก็มาอ่านอยู่สองวันวันที่สามหายเบิดบาด หายเบิดก็เลยโทรบอกเอางี้เราก็เอาแบบพี่สอนน้องสิ ที่มัธยมมันอ่านออกเราก็เอามาตั้งกลุ่มขึ้น สอนเขา สอนผอ.ไม่พอนะเราก็เป็นการพัฒนาแล้วเอางานน่ะมาเขียนค่อยๆเขียนงานผมก็ไม่เก่งนะ แต่งานมันเกิดจากที่เราทำจริงๆอย่างเราสอนปสามมันก็หูเบิดว่าได้หน่อยสามคนหนึ่งอ่านหนังสือบอกก็อยากได้เชี่ยวชาญอยู่ตีกระดานตึ้มตึ้มอยู่ เราทำยังไงเขาจะเก่งเราสามารถที่จะไปถ่ายทอดให้โรงเรียนอื่นได้ มันไม่ยากเลยในห้องสี่เหลี่ยมผม ยังเสียใจอยู่ว่าผมได้ช้า นะผมตั้งใจเอาไว้เลยว่าผมต้องทำให้มันได้ แต่ก็ได้ตอนอายุห้าสิบเอ็ดปีได้เชี่ยวชาญ คิดเอาไว้ว่าจะต้องได้ตอนห้าสิบ แต่เราก็พลาดเป้าไปอยู่หนึ่งปี แต่นั่นแหละคือความเราต้องมีความตั้งใจก่อนนะ ไม่ใช่ว่าโอ้เห็นเพิ่นอยากได้ก็อยากได้น้ำเพิ่น แต่บ่เคยเห็นอย่างเลย สอนให้หน่อยสี่คนการหนังสือบอกอยู่ นะดังนั้นเนี่ยพวกเรามีโอกาสเยอะเลยแล้วก็ศักยภาพพวกเราทุกวันนี้เห็นไหมมันเปลี่ยนไปเยอะถ้ามีเทคโนโลยีแบบนี้ผมผมคงไม่ได้หรอกผมรู้อยู่ผมไม่เก่งเทคโนโลยี แต่ทุกคนเขาต้องถ่ายทอดในการถ่ายทำมันจะต้องเขาไปดูดูว่ามันสัมพันธ์กันไหมตัดที่สี่ข้อที่ผมพูดให้พวกเราหนึ่งแรงบันดาลใจสองแผนสาม วิดีโอวิดีทัศน์ที่เราถ่ายทอดมันสัมพันธ์กันไหมกับแผนการสอนสี่ส่งถึงตัวเด็กไหมจบเลยสี่เรื่องแค่นี้เอง ผมจึงฝากนะครับในส่วนนี้ว่าคนเราบางครั้ง เราก็ต้องมีความหวัง นะ หวังอย่างน้อยๆเราทำมาทั้งปีเป็นการทำบุญกุศลเลยเป็นคุณครู เพราะอะไรเพราะว่าทำยังไงจะให้เขาอ่านออก ทำยังไงเขาเขียนได้มันจะเป็นพลังให้กับเรา ทำไปเถอะครับทำค่อยๆทำไปวันนี้เราอาจจะทำยังไม่ดีแต่วันหน้าเราก็ปรับเปลี่ยนไป อย่างผมมองเห็นก็เป็นครูคศ สองคศหนึ่งเนาะเยอะ นะผมก็พูดตลกไปอย่างนั้นแล้วผมไม่อยากทำแล้วครูคศสี่คศห้ามีแต่คนแก่ๆอยากทำครูผู้ช่วยอย่างนี้อยากทำครูคศหนึ่งอย่างนี้มีแต่อ้อๆอย่างเงี้ย คือในตลกเนี้ยมันจะแขวงเอาไว้แล้วผมก็จะบอกเสมอว่าจำไว้เลยว่าเราเป็นครูสิ่งที่จะทำให้เรา ก็คือตัวที่เด็กสะท้อนมาถึงตัวครู นะอย่างสนเขาก็จะ ส่งครูเด็ก และตัวผู้บริหารด้วยมันก็จะมีสเต็ปในการทำงานของมันแค่นี้เองผมจึงฝากนะครับอย่างท่านผอโรงเรียนท่านก็จะมีทำกับคุณครูทำกับเด็กทำกับชุมชน คุณครูเราทำในห้องเราให้มันดีจบ ไม่ได้ยาก นะครับแต่ในส่วนอื่นๆเราก็ค่อยๆประกอบไปนะครับวันนี้ผมก็ยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาอย่างน้อยก็มาถ่ายทอดความรู้ในส่วนที่ผมทำแล้วผมประสบผลสำเร็จก็อยากจะถ่ายทอดเผื่อพวกเราไปเป็นแนวทาง มันก็ไม่ได้เสมอไปว่าต้องทำแบบผมแล้วได้เราก็ต้องไปปรับเอาตามอริยบทตามบทบาทของเราในหน้าที่ตามบทบริบทของโรงเรียนแต่ละโรงเรียน นะครับในส่วนนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับที่ ได้ให้เกียรติผมและก็คุณครูทุกท่านที่ทนฟัง ผมบ่นให้ฟังนะผมก็บ่นไปอย่างนั้นแหละเพราะเหลือระยะเวลาอีกแค่ยี่สิบเก้าเดือน ก็จะเกษียณ ถ้าพูดว่าสองปีมันน้อยนะสองปีกว่าเราต้องใช้คำว่ายี่สิบเก้าเดือนสร้างพลังให้เราอู้เราต้องอีกตั้งนานนะยี่สิบเก้าเดือนกับสองปีอะไรมันเลขสองเก้ากับเลขสองอะไรมัน มันเยอะกว่ากันเนาะก็ต้องขอขอบคุณนะมีอะไรที่ผมจะแนะนำได้ก็เข้าไปหาได้เลยที่เขต นะครับไปที่เขต เวลา แปดโมงจะเห็นผมแล้วแต่แต่แต่อยู่ที่เขตแล้ว เพราะอะไรผมติดนิสัย ไปครั้งแรกไปบรรจุที่อรัญญประเทศผมไปโรงเรียนไปสำนักงานเจ็ดโมง ยังไม่มีใครมาสักคน ตกใจเลยเว้ยเอาเลยเว้ย ก็เลยปรับใหม่ความเป็นเจ็ดโมงครึ่งเขาไปถามเขาอะไรเขายังไม่มีคนมาลองเอาเอาเอาเขาบอกผมก็เลยปรับตัวเองมาเป็นเจ็ดโมงครึ่งเจ็ดโมงครึ่งก็ คนที่ไปคนแรกก็คือตัวผมนั่นแหละ มาอยู่นี่ก็ติดนิสัยผมติดนิสัยเพราะผมไปโรงเรียนตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนมาถึงทุกวันผมจะถึงโรงเรียนก่อนเจ็ดโมงถ้าอยู่โรงเรียนนะ ก็ไม่รู้อะไรเพราะว่าผมผมบันดาลบันดาลใจว่าผมสอบอะไรก็ไม่เคยได้สักทีหนึ่งตอนนั้น ก็เลยบนบานศาลกล่าวบอกแม่เจ้าธรณีก่อนที่จะไปสอบว่าถ้าผมสอบได้ผมจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็จะไปโรงเรียนแต่เช้าเลย นะ ก็ทำมาถึงทุกวันนี้มันก็สะท้อนอะไรหลายอย่างจากที่เรา จากที่เรามองไม่เห็น มาที่สุรินทร์ ก็พยายาม เจ็ดจุดสามศูนย์ นนี่ ออกจากบ้านนะ ขี่รถจากบ้านมาถึงสำนักงานห้านาที เจ็ดจุดสาม ถึงหน้าถึงถึงสำนักงานเขตก็ไม่เป็นไรก็เราทำทำให้มันเป็นปัจจุบันทำให้มันเป็น standard ของเราเลย นะจึงฝากคุณครูว่าบางครั้งเรามาโรงเรียนเราจะแต่เช้าเราจะเห็นอะไรเยอะแยะเด็กนักเรียนบางครั้งเราไม่เห็นเราก็ได้เห็น ว่าเขาอยู่อย่างไรเขากินอย่างไรนั่นแหละมันสะท้อนถึงเรา นะครับในส่วนนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะในส่วนนี้ก็คงไม่รบกวนเวลาของพวกเราผมขอ จบในสิ่งที่เราพูดคุยกันในวันนี้เพียงแค่นี้มีอะไรอยากจะเข้าไปได้ในที่เขตผมห้องผมเปิดเสมอเปิดไว้ต้อนรับพวกเรานะครับที่อยู่เขตก็ดูแลอยู่สองกลุ่มงานนะหนึ่งกลุ่มการเงิน สองกลุ่มนิเทศมีแต่กลุ่มปวดหัวทั้งนั้นเลย นะในส่วนนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ขอคุณครูตบมือเป็นกำลังใจให้ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็นะครับเชิญท่านประธานนะครับร่วมถ่ายภาพร่วมกันนะครับ
มาพวกเรามาถ่ายมาถ่ายรูปไว้จะได้ สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ เอาข้างบนหรือข้างล่างดี ข้างบนไหม